ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนเมษายนนี้ดวงชะตาของคุณในเดือนนี้อาจจะมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นหรือคุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกว่าจะลงตัวเราจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงานกันก่อนการงานของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนเมษายนนี้ต้องบอกว่าช่วงนี้การงานของคุณนั้นจะค่อยๆพัฒนาหรือค่อยๆเติบโตไปในทิศทางที่ดีแต่คุณนั้นจะต้องระมัดระวังถึงการที่คุณนั้นอาจจะแบกรับภาระอะไรมากเกินไปทำให้คุณนั้นเดือดร้อนได้ดังนั้นในช่วงนี้จริงๆแล้วการงานของคุณจะอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนเพียงแค่ว่าบางทีพอคุณรู้สึกว่าการงานของคุณดีแล้วคุณก็จะไปช่วยเหลืองานคนนั้นงานคนนี้หรือค่อนข้างที่จะปฏิเสธใครไม่เป็นซึ่งอาจจะทำให้คุณนั้นผิดพลาดในเรื่องของการงานได้ดังนั้นในช่วงนี้คุณจะต้องทำอะไรด้วยความรอบคอบด้วยความตั้งใจด้วยความเด็ดขาดของตัวคุณหากคุณใจอ่อนจนเกินไปในเรื่องของการงานอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้คุณนั้นอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวการงานของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงนี้หากใครก็แล้วแต่ที่ทำงานเกี่ยวกับการพูดเจรจาหรืองานบริการคุณจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มากเป็นพิเศษอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับในเรื่องของบริวารหรือในเรื่องของผู้ร่วมงานอยู่บ้างแต่ถ้าหากคุณใช้ทักษะในความสามารถในความคิดความฉลาดทันคนของชาวลัคนาราศีมังกรแล้วการงานของคุณนั้นก็จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากช่วงนี้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเอ็นดูคุณหรือคอยเฝ้าดูคุณเพื่อที่จะสนับสนุนหรือให้โอกาสคุณได้อย่างมากดังนั้นชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงนี้ขอให้ทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอนอย่าผลีผลามทำอะไรก็แล้วแต่อยู่บนความไม่ประมาทการงานของคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนสำหรับในเรื่องของการเงินต้องบอกแบบนี้นะครับว่าการเงินของคุณนั้นจะมีโอกาสที่จะได้เงินทองในหลายทิศหลายทางอย่างแน่นอนชาวลัคนาราศีมังกรเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่พยายามหาลู่ทางในเรื่องของการหาเงินหาทองได้ดีเลยทีเดียวดังนั้นในช่วงนี้หากอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการหาเงินหาทองชาวลัคนาราศีมังกรขอให้ลงมือทำคุณจะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นมีความเอาอกเอาใจใส่ด้วยตัวคุณเองอยู่แล้วมีความฉลาดในการหาทิศทางหรือหาช่องทางในเรื่องของการหาเงินขอให้คุณลงมือทำแม้จะหลายหน้าที่หลายรูปแบบในเรื่องของการงานคุณจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีรวมทั้งในช่วงนี้คู่รักคู่ครองของคุณนั้นหรือคนใกล้ชิดของคุณนั้นจะให้โชคให้ลาภเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองคุณอาจจะมี partner ใหม่ๆหรือได้รับการสนับสนุนจากคนใกล้ชิดในเรื่องของการเงินการทองหรือบอกหนทางในเรื่องของการหาเงินหาทองในการบอกลู่ทางต่างๆคุณก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีแม้กระทั่งโชคลาภฟลุกๆก็อาจจะมาจากคนใกล้ตัวกับตัวคุณนั่นเอง สำหรับในเรื่องของความรักความรักของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเดือนเมษายนนี้สำหรับคนโสดนั้นช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะได้คนที่เข้ามาอย่างที่คุณนั้นอาจจะยังรู้สึกว่าไม่ค่อยลงตัวกับคุณมากสักเท่าไหร่นักบางคนที่เข้ามานั้นก็อาจจะรู้สึกถูกใจในช่วงขั้นตอนแรกแต่พอคบหาดูใจหรือทำความรู้จักจะรู้สึกว่าอาจจะเข้ากันไม่ค่อยได้ช่วงนี้คนที่ไม่สนใจคุณหรือคนที่สนใจคุณก็มาแบบในลักษณะตรงกันข้ามเช่นคนที่สนใจตัวคุณคุณก็อาจจะไม่สนใจเขาคนที่เขาไม่สนใจในตัวคุณคุณก็อาจจะเป็นคนที่สนใจในตัวเขาอาจจะทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอาจจะยังไม่ลงตัวในช่วงนี้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนเมษายนนี้ต้องบอกว่าช่วงนี้คุณยังมีความสุขกับคู่ครองได้เป็นอย่างดีอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆกันบ้างแต่ก็ยังถือได้ว่าไม่ใช่เป็นปัญหาหนักที่คุณนั้นจะต้องมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โตแต่ก็ขอให้คุณนั้นพยายามรับฟังความคิดเห็นของคู่ครองหรือคนใกล้ชิดของคุณบ้างก็จะเป็นสิ่งที่ดีเพราะมีโอกาสที่จะขัดแย้งกันในเรื่องของความคิดทัศนคติในบางเรื่องบางราวแต่โดยภาพรวมก็ยังถือได้ว่าความรักของคุณนั้นก็ยังมีความสุขสมบูรณ์ให้แก่กันในช่วงนี้ได้ดีเลยทีเดียวดังนั้นโดยภาพรวมโดยสรุปของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนเมษายนนี้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอาจจะยังเกิดความไม่แน่นอนเกิดขึ้นแต่ตัวคุณนั้นก็จะจัดการให้เข้ารูปเข้ารอยอาจจะต้องมีปัญหาอุปสรรคที่คุณนั้นจะต้องแก้ไขปัญหาอยู่บ้างหรือคุณควรจะต้องจัดระเบียบให้กับตัวคุณเองหรือคนรอบข้างอยู่บ้างแต่ตัวคุณนั้นก็จะสามารถที่จะทำได้เพราะคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถทันคนฉลาดขอให้คุณนั้นใช้ความสามารถตรงนี้ในการจัดการหรือแก้ไขปัญหาต่างๆให้เป็นอย่างดีความไม่แน่นอนก็จะหมดสิ้นไปและจะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จและดำเนินการในเรื่องต่างๆได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนและทำให้คุณนั้นมีความสุขสดชื่นในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในช่วงเดือนเมษายนนี้ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนเมษายนนี้ในเดือนเมษายนนี้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะเป็นดวงที่ ชาวลัคนาราศีกุมจะมีความสุขสดชื่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานและการเงินจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณนั้นได้อย่างปาฏิหาริย์ เราจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงานการงานของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนเมษายนนี้ต้องบอกว่าคุณจะมีสิ่งท้าทายใหม่ๆคุณจะมีโครงการใหม่ๆคุณจะมีโอกาสใหม่ๆให้คุณได้ลิ้มลองและคุณนั้นก็จะทำงานด้วยความรู้ความสามารถคุณอย่างประสบความสำเร็จคุณจะได้รับชื่อเสียงได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่อย่างคาดไม่ถึงอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในช่วงนี้จะทำให้คุณนั้นเจริญเติบโตได้อย่างมากขึ้นเลยทีเดียวจะทำให้คุณนั้นรู้สึกพึงพอใจและสร้างความมั่นคงในเรื่องของการงานให้กับตัวคุณในอนาคตแม้กระทั่งที่ผ่านมาบริวารของคุณอาจจะสร้างปัญหาให้กับตัวคุณบ้างแต่ว่า ในช่วงนี้บริวารของคุณนั้นจะช่วยสนับสนุนเกื้อหนุนคุณทำให้การงานของคุณนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวถือได้ว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้การงานของคุณนั้นจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จจะทำอะไรก็มีคนเข้าข้างจะทำอะไรก็มีคนสนับสนุนขอให้คุณนั้นลงมือให้เต็มที่ขอให้คุณนั้นทำในสิ่งที่คุณได้ตั้งอกตั้งใจและยิ้มรับกับโอกาสที่ได้มาคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างเหลือเชื่อเลย สำหรับในเรื่องของการเงินการเงินของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงเดือนเมษายนนี้ต้องบอกว่าการเงินของคุณนั้นอาจจะมีเหวี่ยงบ้างอาจจะมี ต้องเรียกว่ามีรายรับกับมีรายจ่ายบ้างหรือมีค่าใช้จ่ายตามอำเภอใจของคุณหรือตามอารมณ์ของคุณคุณจะมีโอกาสที่จะเสียเงินเสียทองไปกับการเดินทางการท่องเที่ยวจะเสียเงินเสียทองไปกับการซ่อมแซมยานพาหนะหรือการซื้อยานพาหนะใหม่ๆซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวดังนั้นในช่วงนี้คุณยังมีเงินมีทองได้จับจ่ายได้ใช้สอยเพียงแค่ว่าคุณอย่าใช้อะไรตามใจอารมณ์ของตัวเองมากเกินไปแต่ก็ยังถือได้ว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมนั้นเป็นดวงชะตาที่โชคดีในเรื่องของการเงินอย่างน้อยที่สุดก็ทำให้คุณนั้นมีการเงินการทองได้ใช้จ่ายอย่างที่คุณตั้งอกตั้งใจหรือความต้องการของคุณเอง สำหรับในเรื่องของความรักความรักของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนเมษายนนี้สำหรับคนโสดนั้นคุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอเจอกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างแดนและจะมีโอกาสที่จะพัฒนาต่อยอดความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นเพียงแค่คนเคยคุยก็อาจจะมีการพัฒนาสถานะความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นดังนั้นชาวลัคนาราศีกุมที่ยังโสดอยู่นั้นมีโอกาสที่จะเสริมสร้างความมั่นคงในเรื่องของความรักในช่วงเดือนนี้มีโอกาสดีๆในเรื่องของความรักในช่วงเดือนนี้ได้อย่างมากเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีกุมที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้คุณจะช่วยกันเสริมสร้างความมั่นคงให้กับสถาบันครอบครัวคุณมีโอกาสที่จะวางแผนในเรื่องของการเพิ่มสมาชิกในครอบครัวอาจจะอยากมีลูกมีบุตรหลานเพิ่มเติมซึ่งจะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ได้เป็นอย่างมากมีโอกาสที่จะให้ความรักความสัมพันธ์นั้นพัฒนาไปได้อย่างราบรื่นสร้างความมั่นคงให้เกิดความแข็งแกร่งมีโอกาสที่จะเข้าอกเข้าใจกันได้ดีมากกว่าเดิมมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้แนบแน่นยิ่งขึ้นถือได้ว่าในช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกุมนั้นเป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมมากกว่าใคร ดังนั้นโดยภาพรวมโดยสรุปของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนเมษายนนี้นะครับคุณจะค่อนข้างที่จะโชคดีในหลายๆเรื่องเกี่ยวกับชะตาของคุณในเดือนนี้คุณจะมีความสุขในเรื่องของการงานประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินและความรักจะทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวไปต่างประเทศพักผ่อนหย่อนใจจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นในเดือนเมษายนนี้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนเมษายนนี้ในเดือนเมษายนนี้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นอาจจะมีความกังวลในเรื่องของการเงินการทองหรือมีโอกาสที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวในช่วงนี้มากเป็นพิเศษแต่ ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนั้น คุณจะประสบความสำเร็จมากเหมือนกัน เราจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนเมษายนนี้ต้องบอกว่า ชาวลัคนาราศีมีนนั้น ในช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้รับการยอมรับ คุณมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการงานเป็นอย่างสูง มีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนจากลูกน้องบริวาร ที่จะทำให้คุณนั้น สามารถที่จะประสบความสำเร็จหรือยืนหนึ่งทั้งเรื่องของการงานที่คุณได้ทำอยู่ในช่วงนี้มากเป็นพิเศษ หากใครก็แล้วแต่ที่ทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศ หรือเกี่ยวกับในเรื่องของวิชาการ คุณก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือได้รับการยอมรับเชิดชู จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือในหน่วยงานของคุณมากเหมือนกัน ในช่วงนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยบ้าง หรือมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานอยู่บ้าง แต่ตัวคุณนั้นเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ใครๆก็ต้องการตัวคุณ ในเดือนเมษายนนี้ คุณจะได้แสดงความสามารถต่างๆนานาให้คนเป็นที่ประจักษ์ และคุณจะได้รับการยอมรับในเรื่องของการงานอย่างแน่นอน สำหรับบางคนอาจจะมีการเดินทางเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอยู่บ้าง หรือมีการโยกย้ายงานอยู่บ้าง ก็ยังถือได้ว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้อย่างแน่นอน หากใครก็แล้วแต่ที่ทำงานกิจการของตัวเอง หรือทำงานเป็นพนักงานประจำ ในช่วงนี้ก็จะมีคนคอยโอบอุ้ม คอยเห็นผลงานของคุณ และเชื่อถือตัวคุณมาก ก็ขอให้คุณนั้นพยายามตั้งอกตั้งใจแสดงฝีมือในช่วงนี้เป็นอย่างมาก จะมีโอกาสที่จะเข้าตาคนมากเป็นพิเศษ ที่จะทำให้คุณนั้นเจริญก้าวหน้า หรือมีความมั่นคงในเรื่องของการงานขึ้นอย่างมากนั่นเองสำหรับในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนเมษายนนี้ต้องบอกแบบนี้ครับว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถ คุณเป็นคนที่หาเงินได้ด้วยตนเอง คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเองอยู่แล้ว เพียงแค่ว่าคุณอาจจะมีรายจ่ายหรือมีภาระเยอะสักหน่อยหนึ่งในช่วงนี้ คุณอาจจะเสียเงินเสียทองไปกับความสวยความงามกับตัวคุณเอง หรือมีภาระที่คุณต้องรับผิดชอบอยู่ ที่จะทำให้คุณนั้นเสียเงินเสียทองไปในช่วงนี้เป็นอย่างมากในช่วงเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางได้ท่องเที่ยว หรือมีโอกาสที่จะเดินทางไกลเกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเช่นเดียวกัน การเงินของคุณนั้นก็จะเสียไปกับในเรื่องของการเดินทาง แต่อย่างน้อยที่สุดคุณเป็นคนที่มีความสามารถ คุณเป็นคนที่หาเงินได้ด้วยตัวของตัวคุณเอง ดังนั้นคุณก็ค่อนข้างที่จะมีเงินที่มาจับจ่ายในช่วงนี้ได้มากพอสมควร แต่ยังไงก็ขอให้คุณวางแผนทางการเงินให้ดี เพราะไม่งั้นแล้วคุณจะปวดหัวไปเปล่าๆสำหรับในเรื่องของความรักความรักของคุณชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้ต้องบอกว่าสำหรับคนโสดนั้น คุณค่อนข้างที่จะมีความร้อนรุ่มใจ ความรักของคุณนั้นอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นักใน ช่วงที่ผ่านมาหรือคนที่เข้ามา อาจจะเป็นเพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนใจร้อน เป็นคนที่บางครั้งเอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นหลักมากเกินไป ทำให้การพูดคุยหรือการคบหาดูใจนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้คนที่คุณคาดหวังไว้สูง ดังนั้นคนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ได้มาตรฐานสำหรับตัวคุณ ทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะหงุดหงิดใจ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วของชาวลัคนาราศีมีนต้องบอกว่าช่วงนี้คุณจะมีความสุขความสมหวังเป็นอย่างดีคุณมีโอกาสที่จะ เดินทางท่องเที่ยวคุณอยากจะหาความสุขในช่วงนี้กับคู่รักคู่ครองของคุณมากเป็นพิเศษแต่คุณก็อาจจะคิดในเรื่องของความมั่นคงคิดในเรื่องของอนาคตมากเช่นเดียวกันแต่ยังไงเสียคุณก็ยังมีความรักที่ดีๆมีความสุขที่ดีๆในช่วงนี้มากแต่คู่ครองของคุณนั้นอาจจะทำให้คุณหงุดหงิดใจบ้างแต่ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆซึ่งคุณนั้นควรจะมองผ่านและพยายามหาความสุขให้กับตัวเองให้มากขึ้นก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ค่อยๆดีขึ้นอย่างถูกต้องและถูกทิศถูกทางดังนั้นโดยภาพรวมโดยสรุปของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนเมษายนนี้ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมีนนั้นช่วงนี้คุณอาจจะมีความเครียดในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการหาเงินอยู่บ้างแต่ตัวคุณนั้นก็ยังมีความรู้สึกว่าถึงความไม่แน่นอนในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพียงแค่ว่าขอให้คุณมั่นใจในตนเองเชื่อมั่นในตนเองเชื่อในความคิดของตัวเองคุณนั้นก็จะประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับอย่างแน่นอนยังมีคนคอยเกื้อหนุนสนับสนุนคุณและอุ้มชูคุณทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างการงานของคุณก็จะได้รับการยอมรับการเงินของคุณนั้นหากมีการวางแผนที่ดีตัวคุณนั้นเป็นคนที่มีความสามารถการเงินของคุณนั้นก็จะไม่สะดุดความรักก็พยายามทำใจให้สบายมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่รับรองได้ว่าคุณจะมีความสุขได้อย่างคาดไม่ถึงอย่าให้คุณนั้นเครียดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากเกินไปเพราะจะทำให้คุณเป็นเหมือนกระต่ายตื่นตูมที่คิดมากจนเกินไปเองหากคุณทำใจให้เป็นกลางได้ทำใจให้สนุกสนานได้เชื่อได้ว่าทุกๆสิ่งทุกอย่างพลังงานดีๆจะให้ตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง